เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคม บ้านหนองลุมพุก ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นายไหลมงคลช่วง ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ สองร้อยสิบสอง หมู่ หก ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ประสบเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับความเสียหายทั้งหลัง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเดินทางไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ในการนี้ได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย จำนวนสองครอบครัว เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วยนางนารีคนเพียร อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ดังกล่าว และนางสาวชยานิตใจธรรม อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลดงหม้อทอง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ซึ่งบ้านทั้งสองหลังสร้างใกล้กัน และประสบเหตุอัคคีภัย เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความเสียหายทั้งหลัง ได้การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสกลนคร อาทิสำนักงานเหล่ากาชาด คณะแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย